สถานการณ์ของซาวินโญ่กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไม่จบนะเหมือนสเปอร์อาจจะทาบซาวินโญ่อีกครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาวนะครับ มีรายงานข่าวจากทีมทอล์คครับรายงานบอกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับยังคงให้ความสนใจที่การ ในการไล่ล่าตัวซาวินโญ่เนาะปีกทีมชาติบราซิลของแมนซิตี้และอาจจะกลับมาเจรจาเพื่อคว้าตัวอีกครั้งในตลาดหน้าหนาวมกราคม รายงานบอกว่าโทมัสแฟรงค์ครับกุนซือของสเปอร์เนี่ยต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในเดือนตลาดมกราคมนี้แหละและชื่อของซาวินโญ่ยังคงอยู่ในความสนใจอยู่ในวงวนของโทมัสแฟรงค์แม้เพิ่งผิดหวังในการล่าตัวตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ แต่รายงานก็บอกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์จับตามองสถานการณ์ของซาวินโญ่กับแมนซิตี้อย่างใกล้ชิดเลย โดยในช่วงต้นซีซั่นนี้ปีกบราซิลเพิ่งลงเล่นไป3เกมเป็น2เกมในพรีเมียร์ลีกแล้วก็1เกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งเป็นการลงในฐานะตัวสำรองทั้งหมดนะครับ แม้เฮดโค้ชอย่างเป๊ป กัวร์ดิโอล่าอยากมีซาวินโญ่อยู่ในทีมต่อไปในฤดูกาลนี้ครับแต่หากโอกาสลงสนามยังคงไม่มากพอในช่วงครึ่งซีซั่นแรกทางด้านของซาวินโญ่ในวัย 21 ปีเนี่ยก็น่าจะคิดถึงการย้ายออกจากเอติฮัดสเตเดียมอย่างแน่นอนนะครับ ก่อนหน้านี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเคยยื่นข้อเสนอขอซื้อซาวินโญ่สูงถึง 65 ล้านปอนด์แต่ถูกแมนซิตี้เนี่ยตอบปฏิเสธเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนจะได้ซาวิซิมอนจากไลป์ซิกครับค่าตัวราวๆ 51.8 ล้านปอนด์นะครับ อาจจะกลับมาไล่ล่าตัวอีกทีหนึ่งนะครับในช่วงตลาดหน้าหนาวนะ สำหรับทางด้านของสเปอร์ที่จะล่าตัวซาวินโญ่ ต่อข่าวสารของคอนเนอร์กาลาเกอร์กันหน่อยครับแมนยูคริสตัลพาเลซหูผึ่งเลยครับมีรายงานบอกว่าหมีนะตราหมีแอตมาดริดเนี่ย พร้อมจะขายกาลาเกอร์60ล้านยูโรในตลาดมกราคมนี้หรือว่าตลาดหน้าหนาวนะครับ ได้งานข่าวจากเดียริโออาร์สครับรายงานบอกว่าแมนยูแล้วก็คริสตัลพาเลซนะจับตามองสถานการณ์ของกองกลางอย่างคอนเนอร์กาลาเกอร์อย่างใกล้ชิดนะครับเมื่อล่าสุดครับทางตราหมีเนี่ยจะยอมขายแบบขาดทุนในตลาดมกราคมนี้ประมาณ60ล้านยูโรราวๆ 52.3 ล้านปอนด์นะครับ รายงานบอกว่าทางคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับโอ้โหที่ได้ลงเล่นให้กับตราหมีไปแค่6เกมเท่านั้นในฤดูกาลใหม่เล่นไปแค่182นาทีส่งสัญญาณว่าอยู่นอกแผนงานของเดียโก้ซิมิโอเน่ หากปล่อยยืดเยื้อครับต้องบอกว่ากาลาเกอร์เนี่ยโอ้โหจะหลุดโผทีมชาติอังกฤษแน่ๆที่ไปลุยเวิลด์คัพ 2026 จึงมีความพยายามวิ่งเต้นย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเพื่อโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ปลายทางคือยูไนเต็ดที่กำลังมองหาคู่กลางเบอร์ 6นะครับที่ครบเครื่องเพื่อสอดคล้องกับระบบการเล่น 3-4-2-1 ของกุนซืออย่างรูเบนอโมริม ถ้าเอากาลาเกอร์มาอย่างเงี้ยจะตอบโจทย์หรือเปล่า ทางด้านของคริสตัลพาเลซก็อยากได้คอนเนอร์กาลาเกอร์เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนเล่น ยืมตัวกับ พาเลซก่อนหน้านั้นโอ้โหเล่นดีมากๆที่ยืมมาจากเชลซีนะครับแล้วติดใจผลงานจะได้กลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่ง สเปอร์ครับคืออีกทีมนะที่หมายตาดาวเตะเลือดอังกฤษรายนี้ครับพร้อมมีส่วนที่จะพร้อมยื่นข้อเสนอในช่วงตลาดหน้าหนาว อุปสรรคสำคัญคือสัญญาที่เหลือถึงมิถุนายนปี 2029 ครับทำให้ทีมที่สนใจราคาที่มันถูกลงมาเงี้ยมันอาจจะต่อรองกับแอตมาดริดเนี่ยได้ไม่มากนะครับเพราะว่าแอตมาดริดยังไงก็กุมความได้เปรียบนักเตะยังมีสัญญายาวกับสโมสรครับ โอ้แบบนี้แอตมาดริดเนี่ยโอ้โหเก็งราคาได้แบบสบายๆอยู่ที่ว่าการเจรจาของแอตมาดริดกับแต่ละสโมสรเนี่ยมันจะคืบหน้ามากน้อยขนาดไหนนะครับแต่พร้อมปล่อยในราคา 60 ล้านยูโรในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวนะสำหรับสถานการณ์ของคอนเนอร์กาลาเกอร์จากตราหมีแอตมาดริดนะครับ ไปดูกันต่อครับข่าวสารของจารุจิดอนนารุม่าครับมีรายงานบอกว่าที่แมนยูไม่สู้เอาตัวดอนนารุม่าเนี่ย ก็เพราะว่าค่าตัวแพงค่าจ้างสูงเกินไป มันเกินเรทที่แมนยูจะจ่ายนะครับ รายงานข่าวจาก Daily Mirror ครับบอกว่าแมนยูไม่สามารถสู้ค่าเหนื่อยของดอนนารุม่าผู้รักษาประตูของแมนซิตี้ได้นะครับก่อนที่ จะย้ายมาแมนซิตี้เนี่ยก็มีหลายทีมเนี่ยแย่งมารุมมาตุ้มอยู่ดอนนารุม่าย้ายจากเปแอสเชครับมาอยู่กับแมนซิตี้ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมาค่าตัวราวๆ30 ล้านยูโรหลังจากนั้นก็ได้ลงโชว์ฝีมือในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ทันทีเอาชนะแมนยู 3-0 เก็บคลีนชีตตั้งแต่เกมแรก Daily Mirror ครับส่วนอังกฤษบอกว่าดอนนารุม่าเนี่ยถูกเสนอตัวให้แมนยูก่อนหลังจากเปแอสเชเนี่ยเลือกเซ็นสัญญากับทางด้านของลูก้าเชวาลีเยผู้รักษาประตูวัย 23 ปีจากลิวแล้วก็บีบขายดอนนารุม่าที่กำลังเข้าสู่สัญญาปีสุดท้าย ตามรายงานบอกว่าแมนยูครับได้รับการแจ้งว่าสโมสรเนี่ยสามารถคว้าตัวดอนนารุม่าได้นะที่ราคาประมาณ 40 ล้านยูโรและค่าจ้าง 20 ล้านยูโรต่อปีภายในสัญญาระยะเวลา 5 ปีซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงเกินกว่าที่แมนยูเนี่ยจะจ่ายไหว สุดท้ายจึงตัดสินใจที่จะไม่ทำลายโครงสร้างค่าเหนื่อยของสโมสรก็เลยไม่เอา หลังจากนั้นดอนรูม่าก็ไปเซ็นสัญญาระยะเวลา 5 ปีกับแมนซิตี้แทนพร้อมเงื่อนไขต่ออายุสัญญาปีที่ 6 ค่าตัวจบอยู่ที่ 30 ล้านยูโรถูกกว่าที่เสนอให้กับแมนยูถึง 10 ล้านยูโรนะครับ ขณะที่แมนยูครับเลือกเซ็นสัญญากับเซเน่ลัมเมนผู้รักษาประตูทีมชาติเบลเยียมจากรอยัลอันเวิร์ปนะครับที่มีค่าตัวแค่ 18.1 ล้านปอนด์และอายุน้อยกว่าดอนนารุม่าถึง 3 ปีนะครับ ก็เลยไปเอาคนนู้นดีกว่านะครับถ้าเอาดอนนารุม่ามาเนี่ย โดนเสนอมา 40 ล้านยูโร บวกกับ ค่าเหนื่อย 20 ล้านยูโรต่อปีโฮแมนยูเหลียวหลังเลยนะครับ เซลติกลังเลนะที่เอาตัวไรมเซอร์ลิงครับเพราะว่ากลัวจะพังเพดานค่าเหนื่อยของตัวเองจริงๆนะครับ เซลติกครับลังเลใจที่จะทุ่มงบประมาณก้อนโตเพื่อคว้าตัวราฮิมเซอร์ลิงอดีตปีกทีมชาติอังกฤษจากเชลซีเพราะเรื่องค่าจ้างที่สูงเกินและก็ความฟิตที่น่าเป็นห่วง รายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าราฮิม สเตอร์ลิงตัดสินใจปฏิเสธโอกาสย้ายไปเล่นในลีกตุรกีแล้วก็ซาอุดิอาระเบีย ด้วยเหตุผลเรื่องครอบครัว จึงต้องอยู่กับเชลซีต่อไปหลังจากตลาดซัมเมอร์ปิดทำการไปแล้ว ทั้งที่รู้ดีว่าไม่ได้อยู่ในแผนการนำทีมของเอนโซ มาเรสกาอีกต่อไป รายงานข่าวล่าสุดบอกว่าเซลติกเนี่ยกำลังพิจารณา ความเป็นไปได้เนาะในการคว้าตัวราฮิม สเตอร์ลิงในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคม ทั้งที่มองดูเผินๆก็ทราบอยู่แล้วว่ายากที่จะจ่ายค่าจ้างระดับ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับสเตอร์ลิงซึ่งยังคงเป็นตัวเลขสูงสุดของเชลซีในเวลานี้ ปัจจุบันราฮิม สเตอร์ลิงครับไม่ได้รับอนุญาตให้ฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ของเอนโซ มาเรสกาเลย และต้องแยกตัวไปซ้อมกับทีมเยาวชน จนกว่าตลาดซื้อขายรอบต่อไปเนี่ยจะเปิดทำการอีกครั้งในเดือนมกราคมนู่นนะครับ ทีนี้ครับแบรนเดน โรเจอร์นะครับเฮดโค้ชของเซลติกเนี่ยค่อนข้างผิดหวังกับตลาดซื้อขายของสโมสรเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ดังนั้นการทุ่มเงินเพื่อคว้าตัวราฮิม สเตอร์ลิงจะเป็นการส่งสัญญาณจากบอร์ดบริหารของสโมสรว่า ยังคงสนับสนุนการทำงานของแบรนเดอร์ โรเจอร์ต่อไปนะครับแม้พลาดเข้าร่วมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในลีกเฟสก็ตามนะครับ มีรายงานว่าให้ความสนใจที่จะ ไล่ล่าตัวราฮิม สเตอร์ลิงนะครับลังเลใจเพราะว่าค่าจ้างเอ่ยนะครับแพงเกิน โหจ่ายในระดับสูงเลยนะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องยอมเจรจากับนักเตะแล้วให้นักเตะเนี่ยลดค่าเหนื่อยลงมาหน่อย จะได้ทำให้การย้ายทีมมันง่ายขึ้น อันนี้ก็ต้องมารอดูการเจรจาอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆเลยครับ